ขณะนี้ เวลาสี่ทุ่ม เกือบจะครึ่งแล้วนะครับ <coughs> เมื่อเช้า ผมลงฮานอย ทั้งสามฮานอย ปรากฏว่า เข้าทั้งสามฮานอยนะครับ เมื่อเช้า บอกว่า สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุด ตอนนี้ สิบแปดงวดแล้วนะครับ สำหรับนอยธรรมดา และนอย วี ไอ พี ส่วนทดแทนสองนอยนั้น ที่ออกสี่สี่เก้า และอีกอะไรจำไม่ได้ ไม่นับนะครับถึงนับก็เข้า สำหรับ แนวทาง ฮานอยทั้งสามฮานอย ในวันพรุ่งนี้ ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ฮานอย พิเศษ วันนี้ ออกเจ็ดหกหกบน สองแปดล่าง ก็เข้าหกเบิ้ลบนนะครับทั้งสิบทั้งหน่วย การเล่นหวยฮานอยนั้น ถ้ามีเลขเด่นสองตัวรองหนึ่งตัว เราจะหาเลขไปเจาะได้ยังไงนั้น เราต้องไปดู ที่เลขกำลังวันนะครับ กำลังวัน วันนี้เข้าทั้งหมด เข้าทั้งหมด คืออย่างละ หนึ่งตัวครับ งวดนี้นอยพิเศษ ผมได้ให้เพื่อนของผมไป เจาะที่เลขห้า ตัวเดียว เขาก็สมใจนึกของเขานะครับเพราะว่าเขา ไม่เคยมีโชคเลย ตั้งแต่หวย รัฐบาลไทย ออก เจ็ดสี่สี่ วันนี้เขาดีใจ และ โทรทางไลน์มาขอบคุณผม ก็ ขอให้เขาโชคดีเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เชื่อ และคนที่แซวผม คอมเมนต์มา อย่างโน้นอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ คนเรา ไม่รู้จักกัน ผมก็ไม่เคยขอท่าน ผมมีแต่ให้ ค่าเน็ตเดือนเดือนหนึ่งผม ประมาณเกือบหนึ่งพัน ผมยังให้ได้ แต่ ขอว่าหน่อยนะ คนที่ขอ หวย จากเพื่อนผม แล้วเอาไปลง YouTube หารายได้ ให้ตัวเอง หาความดังความมีชื่อเสียงให้ตัวเอง แต่ไม่เคยตอบแทนบุญคุณเขาเลยแม้แต่บาทเดียว อันนี้น่าเกลียดนะผมไม่ต้องบอกว่าใครนะผมรู้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน สำหรับ นอยพิเศษในวันพรุ่งนี้นะครับ เลขเด่นของผมคือห้าหก และสอง ห้าหกและสอง นอย ฮานอยพิเศษออกสิบ เจ็ดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วน ใบนี้ เป็นฮานอยธรรมดา ที่ออก สิบแปด สามศูนย์ สิบแปดถึง สิบแปด สามศูนย์นะครับ วันนี้ออกห้าห้าศูนย์ และสามเจ็ด ผมก็ให้ห้าเข้าไป กับเพื่อนให้เน้นวันนี้เขาดีใจ ส่วนในวันพรุ่งนี้นั้น เด่นเจ็ดและสามรองแปดนะครับ ส่วนกำลังวัน หรือเลขเจาะ ผมยังไม่ได้ให้นะครับ เอาไว้ วันอังคาร หรือวันพุธผมจะเจาะให้ ตอนนี้ ผมขอดูสูตรไปก่อน แต่สูตรของผม ผมลองมาแล้วเก้างวด มีพลาดงวดเดียวครับคืองวดที่งวดงวดเมื่อวันศุกร์นั้น เพราะว่าเราไปเก็งตัวผิด ไปเก็งแปดกับสี่ ดันแปดกับสี่ ทิ้งเจ็ด ก็ออกเจ็ด เป็นของธรรมดา ก็เลยอด ออก ศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์นี่แหละครับ เด่นเจ็ดกับสามลองแปด ก็ติดตามผลงานเอานะครับ ใบนี้ เป็นนอย วี ไอ พี ผมก็ไม่รู้ว่า สองหกสาม ข้างล่างเจ็ดแปดนั้นเป็น เว็บ ปลอมหรือเปล่า แต่เพื่อนส่งมาให้ ก็คงก็คิดว่าคงจะไม่ปลอมนะครับ ท่านสังเกตไหมครับ ผมจะลง วัน พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ เอาไว้ด้วยทุกครั้ง เพราะ กำลังวัน มีความหมาย กำลังวัน เอามาประกอบ กับการเล่นหวย ฮานอยได้นะครับ ผม ทดสอบมาแล้ว วันนี้ เข้าทั้งสามหน่วย มาจากเลข กำลังวันทั้งสิ้น นอย ฮานอย วี ไอ พี วันพรุ่งนี้ เด่นหก และเจ็ด รองสามนะครับ เด่นหกเจ็ดรองสาม ผมทำนายไว้เป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ ผมทำขึ้น เพื่อ ให้ดูเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง และขอให้โชคดี ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ